คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับนะนะครับ ปักหลักโค้งสุดท้ายเป็นสูตรสุดท้ายครับสำหรับปักหลัก หน่วยล่างครับสิบล่างครับไปแล้วนะครับ ไปประกบกับสิบล่างเราก็จะได้สองตัวล่างตรงสี่ชุด สถิติห้างวดครับ สูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่มาแบ่งปันฝากกันในคลิปนี้ ลองดูครับผมคำนวณให้คร่าวๆเพราะว่าค่อนข้างที่จะใช้หลายหลักหน่อยนะครับสำหรับหน่วยล่างเนี่ย แค่ห้างวดนะครับสองพฤษภาคม ถอยหลังห้างวดครับ เราผมจะคำนวณกันตรงเริ่มจากสามสิบธันวาคมเฟ้นหาสิบเจ็ดมกราคม ใช้หลายหลักเลยนะครับโดยใช้หลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยแสนหมื่นพันร้อยบวกสิบล่าง ผลรวมไปบวกศูนย์กับเก้าของที่ครับงวดแรกหลักแสนเลขห้าหลักหมื่นเลขหนึ่งหลักพันเลขศูนย์หลักร้อยเลขห้าหลักสิบล่างเลขแปดผลรวมคือสิบเก้าบวกศูนย์เป็นสิบเก้าได้เลขเก้า เก้า เก้าเป็นสิบแปด เก้ากับแปด นี่ครับเป็นหาหน่วยล่างนะครับโค้งสุดท้ายสิบเจ็ดมกราคมออกหกแปดครับหกแปดนะครับแปดก็เข้าตำแหน่งหน่วยล่าง นี่นะครับแม่นยำมาก ใช้ได้ครับงวดแรกนะครับมางวดต่อมาลองมาดูครับ คำนวณเขียนให้เรียบร้อยแล้วโค้งสุดท้ายหน่วยล่างหลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยสิบล่าง สี่บวกเก้าบวกหนึ่งบวกเจ็ดบวกหกเป็นยี่สิบเจ็ดบวกศูนย์เป็นยี่สิบเจ็ดใช้เลขเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก เจ็ดกับหก หนึ่งกุมภาพันธ์ออกอะไรครับศูนย์หก หกเข้าไหมครับหน่วยล่างโอเคครับ สองงวดผ่านไปครับงวดที่สาม ห้าบวกเก้า ห้าบวกแปดบวกเก้าบวกสองบวกศูนย์เป็นยี่สิบสี่บวกศูนย์เป็นยี่สิบสี่เอาเลขสี่ สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม สิบหกกุมภาพันธ์ออกเก้าสี่ครับ สี่เข้าตำแหน่งหน่วยล่างโอเคครับ ต่อเนื่องครับเจ็ดบวกแปดบวกหนึ่งบวกสี่บวกเก้าเป็นยี่สิบเก้าบวกศูนย์เป็นยี่สิบเก้าเลขเก้า เก้า เก้า สิบแปดนี่ครับงวดนี้สวยงามครับหนึ่งมีนาคมเห็นแล้วครับเก้าแปดนี่แหละครับสองตัวล่างเลยครับตรงๆเลยครับ ถูกหลักด้วยครับ สี่งวดแล้วครับโค้งสุดท้ายหน่วยล่าง งวดแรกครับเลขแปดเข้าหน่วยล่างงวดที่สองเลขหกเข้าหน่วยล่างงวดที่สามเลขสี่เข้าหน่วยล่างงวดที่สี่นี่เข้าเก้าแปดเลยครับงวดที่ห้า แปดบวกเจ็ดบวกห้าบวกเก้าบวกเก้าเป็นสามสิบแปดบวกศูนย์เป็นสามสิบแปดได้เลขแปด แปดบวกเก้าเป็นเจ็ด สิบเจ็ดเอาเลขเจ็ดครับ ไม่พลาดครับเจ็ดเจ็ด งวดที่ผ่านมาล่าสุดสิบหกมีนาคมเจ็ดเจ็ด เจ็ดเข้าเลยครับตัวเดียวเลยครับ ก็มาถึงงวดที่เรารอผลนะครับสองพฤษภาคม โค้งสุดท้ายหน่วยล่าง หลักแสนเลขห้าหลักหมื่นเลขศูนย์หลักพันเลขสามหลักร้อยเลขสี่ หลักสิบล่างเลขเจ็ดผลรวมคือสิบเก้าบวกศูนย์เป็นสิบเก้าได้เลขเก้าเดินหน้าเก้าสิบแปดได้เลขแปด เก้ากับแปดรอผลครับ โค้งสุดท้ายหน่วยล่างเราครับคำนวณได้สถิติห้างวดนะครับ สอง พฤษภาคม คำนวณได้เลขเก้ากับเลขแปดครับก็ตามสูตรตามนี้แหละครับลองดูครับพิจารณาดูนะครับใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมครับตัวนี้เป็นแนวทางทางคณิตศาสตร์สถิติเชิงสถิตินะครับการคำนวณสถิติเชิงตัวเลขนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ แนะนำไลน์นะครับไลน์กลุ่มสำหรับสมาชิกสนทนาแลกเปลี่ยนข้อมูล สูตรคำนวณรัฐบาลไทยลาวฮานอยครับของ เค ที วี กับ DTV ครับเราใช้ภายใต้ชื่อ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เค ที วี ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล เค ที วี Channel ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ ครับท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้ครั้งหนึ่งนะครับก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกท่านผู้ชมที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม DTV หวยฟรี Channel ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีไม่มีใครทราบได้นะครับว่าตัวเลขในการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคต เหตุการณ์ยังไม่มาถึงนะครับมันไม่มีใครทราบได้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าตัวนี้เป็นแค่แนวทางและการเก็บรวบรวมสถิติเท่านั้นนะครับขอให้ท่านโชคดีเฮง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 นะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันโดยตลอดนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ